สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight เกมที่ดีที่สุดในโลกและในจักรวาลไหนก็ช่างเรื่องของมัน วันนี้ผมจะมาเล่น skin ใหม่ของตัวละครที่มีชื่อว่า The Clown นะครับ นี่เป็น skin แบบว่าเป็นไก่เว้ย ดูดิทุกคน โอ้โห อย่างเท่เลยมันเพิ่งอัพเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็ราคาจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ทองนะครับ หรือว่า สองร้อย บาทถ้าเป็นเงินแบบเงินบาทเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทเนาะเติม สองร้อย บาทก็ได้หนึ่ง skin ถือว่าเป็น skin ที่แบบ เป็นก็แพงอยู่อ่ะเออสำหรับ skin skin หนึ่งนะเราต้องจ่ายตังค์สองร้อย บาทเลยแต่ผมมองว่ามันก็เท่อะเออผมพร้อมที่จะจ่ายถ้าเขาทำ skin มาสวยขนาดเนี้ย คล้ายๆแบบมาสคอตของร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอืมดูดิอย่างเท่เลยข้างหลังก็มีแบบว่ามีหางเฮ้ย ดูดิ อาวุธเขาออกจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยทีเดียวเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้มันจะแบบน่ารักคิคุแค่ไหนโอเคไปเลย เอาละครับมาอยู่กันกับด่านสิ่งก่อสร้างชั้นใต้ดินที่อยู่ใต้พื้นดินที่อยู่ลึกๆเฮ้ย ด่านนี้แม่งแบบ จะหาคนเจอป่ะเนี้ย เริ่มกันเลย <laughs> ผมไปมั่วว่ะ ปาควันเหลืองไปก่อนเพื่อทำให้เราเดินเร็ว เดี๋ยวใช้ควันเหลืองหาคนก่อนนะครับ อุ้ยหายากว่ะ น่าจะหายากอยู่ เจอแล้วหนึ่งคนก็มาดิครับ น้องไก่น้องไก่ดูอาวุธดิครับอาวุธมันเป็นสีแบบเหมือนเอ้ยโอ้โห เกือบเกือบเลยเกือบเลยเกือบเลยผมเกือบเสียท่าแล้วผมเกือบเสียท่าแล้ว อาวุธมันเหมือนมันดูเหมือนของเล่นพวกปืนฉีดน้ำเอ้ย นี่มันลายสงกรานต์ปะเนี่ย แต่มันถุงมือมันเหมือนแบบพนักงานร้านขายไก่เลยนะเว้ย มาแล้วครับได้ตัวนึง คอเด็ดขึ้นเสาไปก่อน อาวุธมันดูน่ารักดีครับ เขาพยายามจะบิวให้ตัวนี้มันดูแบบน่ารักน่ารักกว่าวะ มีใครจะซื้อไก่ไหมครับ ทืบก่อนแล้วกันเฮ้ยเจอรอยเท้าอ่ะ มันมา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  มันมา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 จริงมันมาจริงมันมาจริง มันมาเลยผมเห็นเลยผมเห็นเลยรอยเท้าอ่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย อ้าว what the fuck หายไปไหนแล้ววะ เจออ้าวหุยโดน คอเด็ดมันนิ่งมันนิ่ง หนึ่งทีไปก่อน ใส่ชุดจะไปแบบ ที่ไหนครับเนี่ยหนาวเหรอ ชุดหนาวเกินชุดหนาวเกินถามจริงเหอะ อ่าขึ้นไปบนนั้น มีแตกมีแตกผมบอกเลยมีแตกขึ้นไปบนเนี้ย ต้องกดตายยากหรือเปล่านะ ฮึบโอ้โหกดตายยากสวยอยู่สวยอยู่ได้นะได้นะได้อยู่นะ ไปนู่นแล้ววะโหแต่ขวดยาเราหมดเสียดายเสียดายจัง ไล่ล่าไล่ล่าอย่างต่อเนื่องอย่าปล่อยให้เหยื่อหลุดลอยหนีไปได้ ควันผมหมดแล้ววะ ข้ามหน้าต่างเร็วอุ้ยแต่ด่านเนี้ยกั้นหน้าต่างไม่คุ้มเลยนะ ไม่คุ้มเลย ชงยาก่อนชงยาก่อน เรียบร้อย ยิงตูดอืมจะไปไหนจ๊ะ ใส่ชุดมาแบบกันหนาวซะอย่างดิบดีเลยมา ทืบ ตอนกระทืบสังเกตตรงเท้ามันจะเป็นสีเหลืองๆ ผมไปไหนดีวะนี่ผมไปหาทางไปไม่ค่อยถูก มาควันขาวก่อน แล้วกลายเป็นสีเหลือง น่าจะอยู่บนนี้ครับ หยุดนะ ปาดักไว้เลย ปาดักไว้เลย ลงไปแล้วครับ ขอกระทืบแรงก่อนแล้วกัน อ่ารองเท้าสวยมาก เฮ้ย อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะเออ กระโดดลงมาว่ะ โอ้โหวิ่งอย่างเร็วเลย perk balance landing หรือเปล่านะ มาใช้ไปแล้วอ่ะ เรียบร้อย ข้างหน้าเรามีคนกระทืบก่อน ไปไหนน้องเคส เดี๋ยวพี่พาไปกินไก่ เดี๋ยวพี่พาไปกินไก่ที่ร้านพี่ดีกว่า อุ้ยเครื่องปั่นไฟเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องแย่แล้ว แย่แล้วเรายังไม่ได้ซ้ำคนเลย ใครทำอะไรระเบิด อารมณ์มันเอ้ยแต่ชุดมันเข้ากันนะเว้ยเนี่ยเราเป็นพนักงานขายไก่ใช่ป่ะแล้วเราก็แบบมีน้ำซอสน้ำซอสแบบจะเลือกสีชมพูหรือว่าสีเหลืองเฮ้ยเจออีกแล้ว เรียบร้อยเอาคนนี้ก่อนแล้วกันอืมอันนี้น่าจะเฟสสองแล้ว โอ้โห จะปาสีเหลืองสักหน่อย โดนตายยากไป ตายยากไปหนึ่งที มา คอเด็กคนนี้ละรู้สึกจะรอบที่สองนะครับอย่าถอนเสานะ ดีมาก เดี๋ยวพี่ปรุงน้ำซอส ปรุงน้ำซอสก่อน เฮ้ยเขาไปไหนแล้ววะ ทำให้เราเดินเดินไปก่อน เจอตัวละ อุ้ยออกรูนี้ ไปไหน ปลาดักอีกหนึ่ง ปลาดักอีกหนึ่งไม่รอดไม่รอด รอบนี้แม่งมันจัดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฟืองหมินติ๊กไฟฉาย ติ๊กไฟฉายขยายส่วนเหรอขอจับตูดหน่อยสวย การที่เราแบบ จับตูดเขาเนี่ยตอนที่เขากระโดดอ่ะเราจะได้ไม่เสียเวลาอุ้มนะครับ แล้วยังได้แต้มเพิ่มพิเศษอีกด้วย มา เอาซอสฟักทองโยนก่อน คนไปไหนหมด มันติ๊กไฟฉายเรียกผมด้วยอ่ะ มันห้าวปะล่ะ มันห้าวปะล่ะ มูนวอล์ก อุ้ยคนนี้ไม่มองหลังเลยคนนี้ไม่มองหลังเลยครับหนึ่งทีก่อน ชิวชิว วิ่งไปทางตันเอ้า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 คอเด็ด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 มาโดนควันเฉยเลย สวบสวบเข้าให้สวบเข้าให้ น้องจะไปไหนน้องจะไปไหน โอ้โห ควันสีเหลืองมันตอนนี้มันปายากว่ะ ไปไหนละ มีแทงหลังเหรอ เข้าตู้เฉยเลย <laughs> เรียบร้อยครับ แตกหนึ่ง ไปกันต่อ ใครจะกินไก่เปล่าวะ มาขายไก่แล้ว โหเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้ดับไปเลยนะ ผมต้องเดินหาคนก่อน เฮ้ยเสียงใครเดิน อยู่ไหนกันหมดเจอละเจอละ ไอเด็กพวกนี้ โอ้โหอันนี้ที่มันกวักมือใส่เราปะไม่ใช่ดิ ที่มันยิงไฟฉายใส่เราอ่ะคนเนี้ย มันห้าวดีนะ ดักหน้าปากซอยซะเลย ดักหน้าปากซอยซะเลย ไปไหนแล้ววะ งงงวย เฮ้ยหายไปแล้ววะ เดี๋ยวขยงขยงเขย่านมก่อน น่าจะอยู่แถวนี้นะอุ้ยผมเดินชน เล่นแต่ Home Sweet Home มาเนี่ย เดดบายนี่แทบจะเล่นไม่เป็นแล้ว เฮ้ยเจอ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 ผมเจอผมเจอผมเจอ เจอเลยเจอดีเลย มา เอาตกตกก็ฟาดตกก็ฟาด ตกก็ฟาดไปสิ โดนควันโดนควันเดินช้าครับ จะไปไหนรอดกับตัวตลก ตัวตลกนี่มันก็โหดเหมือนกันนะครับ มา ผมจำได้หรือเปล่าวะเขาปั่น ปั่นแถวไหนแล้ววะ งงด่านงงไปหมดละผมงงไปหมดละ ปาควันไว้ก่อน เฟิงหมินเดี๋ยวนะ เฮ้ยผมเจอรอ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 ย รอยเท้ารอยเท้าพญานาคหรือเปล่า เฮ้ยพญานาคไม่มีเท้าโอ้โหกูถามจริงเบลอไปหมดแล้ว อืมรอยเท้าพญานาค <laughs> ยังเหวออะ ผมเดินมาด้วยความเร็ว มาเลยครับ ผมก็ไปเอาเฟิงหมินก่อนดีกว่า คอเด็ดน่าจะตายแล้วอ่ะ ต้องเก็บเหยื่อไว้ทรมาน ต้องเก็บเหยื่อไว้ทรมาน เฮ้ยโอ้โห อีหมวยนั่นแหละนั่นแหละที่อยากได้นั่นแหละใช่เลย ติ๊กไฟฉายเหรอ อยากจุกอยากจุกเหรอ ตายอืมตายยาก เดี๋ยวพี่จับ น่องไก่ยัดปากเลยนี่เฮ้ย ห้าวอย่างนี้ ปรุงน้ำจิ้มก่อนครับ อาวุธมันดูใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับ skin อื่นแล้วอ่ะ skin อื่นอ่ะ มันจะเป็นพวกเอ่อมีดโกนเล็กๆใช่ป่ะ อันนี้มัน อันนี้มันดูใหญ่เนาะ มีดาบมัน มีสั้น มีสั้น แต่ถุงมือมันสวยจริง กับชุดอ่ะ costume มันสวยมาก ซื้อแล้วคุ้มว่ะชุดเนี้ย ผมบอกเลย เป็นชุดที่ควรจะมี เอ้าเหี้ยผิด ผิดที่ผิดทาง ช่วยกันแล้ว มันมันหน่อยดิวะ ขอมันมันหน่อย เฮ้ย มันปั่นเหรอ เฮ้ย มันห้าวเกิน มันห้าวเกินเปล่า มันห้าวเกินเปล่า ปั่นไฟเหรอ อย่างนี้ก็แทงหลังไม่ได้นะครับ เข้าตู้ เข้าตู้เหรอ มานี่เลย แต่ว่าคนนี้ไม่น่าจะโดนแขวน ไอ้นี่ไม่น่าจะมีแทงหลังแต่แรกแล้ว ไม่ได้เพิ่งลงจากเสา แหมตาไง ผมจะได้แต้มเต็มป่าวะรอบเนี้ย ไปครับ ว้าว ครอเดต ครอเดตอันนี้รอบสุดท้ายแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นนะ เห็นนะ ผมเจอสองคนเลย ควันเหลืองทำให้เราวิ่งไวนะครับ เผื่อใครที่ไม่เคยเล่นตัวตลกแผ่นใหม่นะ ควันเหลืองทำให้เราวิ่งไว ควันชมพูทำให้ survivor วิ่งช้า กระทืบก่อน ไม่ต้องรีบ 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เป็นฆาตกรเราต้องใจเย็นเว้ย เราอย่าโลก เราอย่าโลก เราเดินมาดักหน้าปากซอยก็ได้เนี่ย เฮ้ย ทางตันป่ะน่ะ อิชิตันหรือเปล่า ชาเขียว วู้ฮู้ เดี๋ยวผมแขวนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเก็บสีแล้ว ถ้าโชคดีเขาก็เจอท่อ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา คนนี้น่าจะโดนหลายรอบแล้วอะ ตายแล้วมั้ง แขวน เอายัง เฮ้ย ยังก็ยัง ถ้ายังไม่ตายก็ได้สนุกกันต่อ เราอุ้ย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  ระหว่างนี้เราผมจะบอกว่าเราก็ต้องหาท่อรอ แต่ว่า แต่ว่าเราเจอเลยคนน่ะ ต้องเอาเฟิงหมินก่อนดีกว่า ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ โอ้โหแล้ววิ่งอย่างไวเลยนะ โอ้โหน่าจะใช้ perk sprint ครับคนนี้ เจอท่อแล้วจะไปไหนจ๊ะ เรียบร้อย อืมใช้ sprint ชัวร์ อุ๊ย อุ๊ย เสียงมันชัดเจนนะครับใกล้ๆเลยอะ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ท่อผมจำได้นะว่าเกิดริมๆนะ จะไปไหน ถ้าไม่มีกุญแจก็ต้องตายแล้วล่ะ ขวา โยนไม่ได้วะ นี่ไงนี่ไงติ๊กไฟฉายติ๊กไฟฉาย เอาไปแขวน คนนี้น่าจะตายแล้วมั้งครับ อุ้ยนี่ไงท่อเอ้ยไม่ใช่นี่มันเสานี่สมองสมองไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้วจริงๆสมองสมองท่อเรียบร้อยครับเก็บสี่ว่ะ เฮ้ยแต่เรามีโมลิหรือเปล่าเอาโมลิมาหรือเปล่านี่โมลิเหลือง เดี๋ยวเราจะโมลิให้ดู ปิดท่อก่อน คอเด็ดล้มอยู่ตรงไหนวะ ผมจำได้ว่า กลางๆไหม หาไม่เจอ ขอกินนิ้วหน่อย ขอดูดนิ้วหน่อยดิ อยู่ไหนวะน้า ผมจะไม่ได้ใช้โมลี่เหรอ เฮ้ย เจอแล้ว มา เรียบร้อย โมลีท่ามกลางควันสีเหลือง เหมือนกระตดเลยว่ะ <laughs> นี่แน่ ขอเอาไปใส่ในสูตรร้านไก่ทอดหน่อยนะ ชิ้นเนี้ย เดี๋ยวไปทอด เอ้ย ดูดิ ชุดแม่งโคตรน่ารักเลยทุกคน โอ้โห เกมนี้เล่นอย่างนานอะ กี่นาทีวะเนี่ย ได้แต้มเกือบเต็มครับ ไม่เต็มขาดแต้มอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ขาดแต้มไล่ล่านิดหน่อย ไม่งั้นเราก็ได้แต้มเต็ม แต้มตันไปแล้ว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับฆาตกรตัวตลกที่มีชุดเข้ามาใหม่นี่ เป็นชุดไก่ จี จี เหรอ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้ามี skin อะไรใหม่ๆ หรือว่ามีฆาตกรอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ยังไงฝากกด subscribe กับกดไลค์ให้ด้วย บ๊ายบายครับ